สวัสดีครับพี่น้องครับที่พาอุ๋งอิ๋งไปส่ง ขึ้นเวทีคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ หนูมักชุดนี้ปะคัก
ทองคำติดปีก ผมตังซื้อมาอีกแล้ว
ถูกไปลูกเฮงๆปังปัง
สุดไหมครับ
เลิศ
ไหมครับพ่อ
ครับพ่อ
เอาไปใส่เป็นเถากันอุ้ย
งาม
ลาไปใส่รองเท้ากัน
ลม
สบายดีบนนอกสนุก
ไปถึงเวที
สบายดีบ่เนาะเราถามว่าบ่ได้ว่าบ่สบาย
ห้องคาถาอีกเขาหลอกเพลงคาถา
คาถาปูเดินใช้ท่านพ่ออีกว่า คาถาปูเดินใช้ท่าน
เธอลำหาเลี้ยงชีวา
แม่งใหม่แม่งใหม่
จากบ้านมาด้วยใจอาวรณ์ ถ้าจนเราต้องทนขี้โพ
28 ตุลาคมนี้หลายลูก 28 ตุลาคมนี้
คนหลายบ่
เต็มสังกะสีแล้ว
สาวสำหน่อยค่อยหัก
เต็มสังกะสีแล้ว
นะครับ
หัวมันเสียหาย
ชมแชร์เชียร์คอมเมนต์กันหลายๆเด้อพี่น้องครับ ไปติดหนึ่งมาเลี้ยงแล้วก็คมชัดลึกอวอร์ดฝากพี่น้องครับสองงานนี่แหละ บ่มีอย่างยี่ฝากไรคมชัดลึกอวอร์ดก็ให้ได้ที่หนึ่งเพลงก็ให้ได้หนึ่งมาเลี้ยงเมียนครับ
หัวไผ่หัวไผ่ เอมี่นะเอมี่ยายเดี๋ยวหาเงินได้ดิ หัวใครของหมูเหรอ ผลละ
การไทยคลิป
โดนหักเงินได้ดิ
เสร็จแล้วร้อยแล้วเสร็จแล้วร้อยก็บาทแล้วเนี่ย
รับผิดชอบร่วมกันแล้วว่าตัว
ไอพี่โยไปใส่ท้ายคลิปได้ไหมยัง โอ้ยบางลิ้นเบิดนอนเต็มกองอาญาเนาะจะมาหมวกจะว่าผมจะมาขนเนาะอีเมีย โอ้ย น้องเบี้ยฝากครับฝากพี่น้องช่องน้องเบี้ยน้ำเด้อครับเด้อ ว่าเราไปเต้นต่อป่ะนี่ ปืนพี่น้อง อุดรไปให้กำลังใจอุ๋งอิงด้วยนะครับกับคอนเสิร์ตเท่าแก่น้อยนะครับ เริ่ม5 โมงแลงนะครับ อุดรธานีนะครับ
ขีดเส้นทางให้รู้ บ่มีคำว่ารู้ ลมลงทุกทางนั้น คำทอดความฝัน หลักฐานยืนยันคนร่วมยิน
น้องหญิงก็
ยิ้มบ่เต็ม
โอ้ย
ที่ ยอดบ่มี
เบิ่งแต่หน้าก็บ่แล้วว่าเฮ็ดหยัง
ตัวดีใจ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่
โตโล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 
จากพ่อ ส่งต่อ มาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนฮอดจุดหมาย แอบร้องไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบอก ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกหมอลำลา
ดูแลแม่บีเด้อ
ที่โลที่ลูกหา
อุ๋งอิง
เป็นทอง
ดูแลแม่บีดีๆเด้อ
ดูแลให้เต็มที่ เดี๋ยวพาแม่บีไปหาผู้บ่าว
อะไรนะ
สิ่งที่ลูก
บอกดูแลแม่บีดีๆพอดีเลยจะพาแม่บีไปหาผู้เบานะ
สายเลือดนักสู้
เฮ้ย
โนโน
ของพ่อของลูกนะ
ขนาด ขนาดพ่อโดนยังไปหาผู้สาวเลยเนาะ
ที่
อยู่ใส่อีกไม่ใช่นี่
เออ มีหลักฐาน
แต่ขนาดพ่อการใช้กันยังไปหานิดหน่อยอยู่วัด
ยามใดหอ
หลักฐานเยอะแยะเลย
เราไปเฮ็ดบุญ
ดีเอ็นเอพอ
โอ้เราเฮ็ดบุญ
เฮ็ดบุญเฮ็ดบุญ
ซื้อ
ดี
ไปเฮ็ดบุญ
บ้านนั่นคือพ่อ
ยามใดคิดฮอด
ไปทำบุญลูก
สายเลือดนักสู้ยังสูบฉีดรอเลี้ยงทุกลมหายใจ
ไปหลายไปหลายหลายจนได้จ้างหมอลำให้พระเบิ่งแล้ว
<laughs>
ทำบุญ
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเฮงเฮงปังปังผู้คนนิยมชมชอบลูก
คนเยอะ
เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดีเอ็นเอจากพ่อ
ย่างแบบนางสาวไทยบ๊ายบายพร้อม
ให้ลูก
ขารองเท้าสิ
พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู้ จนพอ จุดมา แม่น้อง มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบอก ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกหมอลำลา กิโลกิโล
โอ้เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้ก่อนเพียเพียเพียโอ้
เป็นพ่อเป็นบอ
โตโลโลโลโต
มาหอดมือนี้
บาสสวัสดีครับ
สิ่งที่ลูก ก็
คุณนายปาอำนาจมาเองนะครับวันนี้ครับ
สายเลือดนักสู้
พี่ย่าฝรั่งน้อย
ของพ่อของลูก
สวยมากเลย
ดี
ฝรั่งน้อยกำลังจะเป็นสาวเห็น
ขึ้นหอดพ่อเด
เนาะ
ขึ้นหอดทุกลม
เป็นสาวอาลาเลยป่ะนี่
หายใจ ที่พ่อวางไว้ ลูกสายเหตุใด ละเด้อ
โอ้แต่ว่าลำโพงก็ดังดีแท้ป่ะเนี่ยเขาเอาอันนี้บังลำสะท้อนกลับมา
อันนั้นเนี่ย
เจ้าหาลูกผู้หญิงจักคน
จังหวะซ้อก็บอกเอาอยู่ไหนจังหวะ
มีทางเดียวคือ
เมียก็เฮ็ดหมันแล้วซะแม่บัดนี้
แม่
มาฮอดเส้นชัยแล้วพ่อบ่ได้อยู่นำ
สู้ๆ นะเตง
เป็นกำลังใจให้สำหรับลูกๆ ทุกคนที่
เอ้ย
เดินตามฝันเราสำเร็จ
เป็นซั่นตั๊ว
นิดนึงก็เอา
เออ น้อยนึงก็เอา บ่เป็นหยังดอกผู้เฒ่า บ่เป็นหยัง พอได้กระชุ่มกระชวย
ปวดแขนปวด ปวดเนี่ยนะ ปวด ปวด
สิ่งที่ผมลำ พอที่ผมฝาก
น้องปามี่นะครับ
ลูกชายของเจ้าเก่ง
ปวดตามข้องนะ
เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ DNA จากพ่อ
คนหลายเลยครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ้านเป็ด
ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้าง ลูกเป็นคนสู้ จนฮอดจุดหมาย
โอ้ มาแล้ว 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 ไปแม่ ไม่ใช่แก้ม
มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบอก
สายเลือดนักสู้ DNA คนจนผู้ยิ่งใหญ่
โชคดีที่ยังมีเอฟซีเคียงข้างอยู่
นะครับ เอ้า มาว่าที่เหนียว
นี่ก็ดี
โอ้ ลำเพลินลำเพลิน
ดีพ่อโจด้วย
หนูชื่ออะไรลูก
สายเลือดนักสู้
โอ้ น้องส่วนหนูล่ะคะ
<laughs>
หนูชื่อลำแพนค่ะ ตา
มันต้องมีลูก
ชื่อลำแปนค่ะ
อีสานกำลังสิเกิด
ว่า อีก 2 เดือนนี่บ่
อีก 2 เดือน
กับยูทูบ
ทายาทน้ำวงศาเนี่ยมีผู้หน้าตาดี
ๆ เหตุที่ออกมาแล้วนะวันนี้
แม่น
สายบุญ วันนี้เป็นงานอายุวัฒนะของ
มีแต่ผู้เป็นตาฮักต่อแต่แออยู่
ตำบลบ้านเป็ดนะครับ มื้อนี้ขอบคุณเจ๊ฟองเบียร์ ขอบคุณพี่ผู้ใหญ่ทั้งสี่หมู่บ้านนะครับ มื้อนี้ให้ความไว้วางใจกับสาวน้อยเพชรแพง เฮาก็เลยสิให้พระเอกน้อยลงไปหาพี่หาน้อง อันนี้ไม่ใช่การเรี่ยไรนะครับ เป็นการร่วมทำบุญ มีบาทมีเบี้ย มีสินมีเศร้า แล้วแต่จิตศรัทธานะครับ และก็ได้
เอา 28 นี้นะครับ กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
ให้พี่น้อง
สาวส่ำน้อยคอยฮักนะครับ 3 โมงเช้า 9 นาฬิกานะครับ ทางช่องยูทูบสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ขอให้ติดหนึ่งมาแรงเลยครับ
นะครับ เอ้า บ่ยังหลายครับ เดี๋ยวช่วงนี้ให้พระเอกน้อย
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องส่ำนี้ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทุกคนครับ